เพื่อชีวิต และสิ่งแวดล้อม พวกเราพร้อมใจกันปลูกป่า ปลูกด้วยมือของชาวประชา คืนพื้นป่าให้แก่แผ่นดิน
ปลูกต้นไม้ไว้ปราบมลพิษ เพื่อชีวิตสมบูรณ์ทั่วถิ่น ได้หายใจไร้ไอมลทิน ชีวิตโสภินแผ่นดินโสภี ปลูกป่าถวายองค์พระภูธรปลูกป่าถาวรถวายเป็นราชพลี เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชแผ่บารมี ลูกห้าสิบปี เป็นมงคลสมัย
ปักกิ่งไม้ให้แตกแขนง
ครับกราบเรียนท่าน กรรมการกตตรโรงพักราษีไศล ท่านกำนันตำบลส้มป่อย ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใน บ้านบึงหมอก พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยนิดหนึ่งมาช้า นะครับ ตอนแรกนัดสิบโมง ครอบครัวก็อยากมาทำบุญด้วย ไปไปมามาโรงเรียนบอกว่าไม่ได้ละวันนี้มีกิจกรรมที่โรงเรียน ก็เลยแยกกันนะครับ ครับวันนี้เหมือนที่ทางโฆษกทางพิธีกรได้นำกล่าว นะครับว่าวันนี้ เป็นวันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนพี่น้องว่า ทางตำรวจเอง ก็อยากมาร่วมกิจกรรมกับท่านทั้งหลายนะครับ ในเรื่องของการปลูกป่านะครับ ตอนนี้ถ้า เรามองสถานการณ์เรื่อง การทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็เรียนพี่น้องว่า มี ค่อนข้างจะมากมายในเรื่องของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า นะครับก็วันนี้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ปลุก เราพวกเราขึ้นมานะครับให้พวกเราได้มา ร่วมกันทำกิจกรรม ต้นไม้ที่เตรียมมาอาจจะไม่มากมาย ถึงแสนต้นถึงล้านต้นก็จริงนะครับแต่ผมมองว่าการสร้างจิตสำนึกให้กับลูกหลานให้กับครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ผมอยากกราบเรียนก็คือ ผมได้ตัดสินใจเลือกบ้านบึงหมอกเป็นหมู่บ้านที่จะให้ชุดมวลชนสัมพันธ์ เชิญชุดมวลชนสัมพันธ์มาข้างหน้านี้นิดนึงนะครับ ชุดมวลชนสัมพันธ์ที่ผมพูดเนี่ยนะครับ จะมีระยะเวลาอยู่ช่วงหนึ่งที่ เดี๋ยวผมขออนุญาต เนี่ยนะครับสามท่านนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำแนะนำแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับพี่น้องผมร้อยตำรวจตรีธเดช ณเชษฐ์หัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์ครับพี่น้องครับ
ครับ ผมดาบตำรวจเจริญพันศรีครับผม
ครับพี่น้องอาจจะหูจักดีนะครับเนาะอดีตหัวหน้าสายตรวจตำบลส้มป่อยเกือบสิบปี ผมดาบตำรวจชาญชัยกตะศิลาชัยครับผม
ครับสามท่านนี้ไม่ใช่ปลูกป่าวันนี้แล้วจะจะจบไปนะครับสามท่านนี้จะมาอยู่กับท่าน นะครับ ในช่วงอาจจะเป็นกลางคืนบ้างกลางวันบ้างจะมา ขอข้อมูลทราบข้อมูลร่วมกิจกรรมกับท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหน้างานของตำรวจก็ดีหน้างานของส่วนราชการอื่นก็ดีที่มันไม่เรียบร้อยนะครับผมจะให้สามท่านนี้มาเป็นตัวประสานกับท่าน นะครับ ท่านช่วงนี้ท่านทำนาช่วงนี้ท่านทำไร่ท่านติดขัดเรื่องอะไรบอกเขา แต่เขาไม่ใช่คนที่จะมาลงมาแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับแต่ผมจะให้สามท่านนี้เป็นเป็นคนที่ไปประสานงานให้ท่าน นะครับ ไฟน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างบอก นะครับไม่ใช่เฉพาะหน้างานตำรวจ นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าในพื้นที่เรามีปัญหาเรื่องยาเสพติดก็ดี เรื่องบ่อนการพนันก็ดีเรื่องทำลายทรัพยากรธรรมชาติก็ดีเรื่องหลายๆเรื่องที่มันเป็นงานตำรวจท่านก็บอกกัน นะครับเพื่อพวกเราจะได้ใกล้ชิดกัน ที่จะต้องให้ลงมาอย่างนี้เรียนทั้งผู้นำ ชุมชนนิดหนึ่งนะครับทั้งที่อบตทั้งพี่กำนันทั้งพวกเรานะครับว่า บางทีตำรวจเอง กำลังมันน้อย นะครับถ้าเป็นไปได้ใจจริงเนี่ยก็อยากให้มาอยู่อย่างนี้แทบทุกหมู่บ้านแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะของเรามันสิบสามตำบลหลายร้อยหมู่บ้านตำรวจมีอยู่แค่ร้อยกว่านายนะครับที่โรงพักก็ต้องเข้าเวรประจำนะครับจราจรก็ต้องทำสืบสวนก็ต้องไปสอบสวนก็ต้องออกนะครับมันก็จะครอบคลุมกันหลายพื้นที่เพราะนั้นก็ถือโอกาสนี้มาฝากลูกหลานผมเชื่อว่าสามคนนี้สามท่านนี้ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะไม่มีใครเลยเนี่ย นี่ก็เคยล่าสีมั้งเนี่ย นี่ก็คนล่าสีสองคนนี่เนาะนะครับแต่ผมผมมันเคยล่าสีเลย ผมเคยเอ่อ เอ่อ สระบุรีแต่ผมคนเมืองอุบลนะครับขออยากเข้าสู่ภาคอีสานเนาะลุงเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะมาหาเอ๊ะภูมิกับเราคือมาไทยตลอดเลยบ่แม่นไทยนะครับกับคนอีสานบ้านเฮาน้ำกันนี่แหละนะครับที่นี่ที่ต้องมาคุยต้องมาบอกก่อนก่อนที่เฮาจะลงไปกิจกรรมรวมปลูกป่ารวมอย่างน้ำกันนี่กะกะบอกพี่น้องไว้นะครับว่ามื้อนี้หนึ่งนะครับก็จะไปปลูกป่ารวมกันนะครับ สองนะครับอยากจะแนะนำลูกหลานสามคนนี้นะครับที่จะเข้ามาคุกคีกับพี่น้องอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณสักเดือนเศษๆนะครับอาจจะมีกิจกรรมพัฒนาความสะอาดอีหยังกะซอยเอิ่นกันนะครับพี่กำนันพี่ผู้ใหญ่พี่อบตกับซอยดูแลกันนะครับ แล้วก็มื้อนี้พ่อเสร็จกิจกรรมแล้วผมก็จะพาตำรวจไป ทำบุญอยู่วัดจักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อพี่น้องไผว่างกับไปทำบุญน้ำกันไปถวายเทียนไปถวายยังเอียงน้ำกันด้วยครับเด้อ นะครับ นอกจากนั้นแล้วที่นำมามื้อนี้ก็คือชุดของภาคประชาชน บอกพวกเขาว่าอยู่โรงพักเนี่ยจะมีภาคประชาชนเพิ่นอยู่น้ำเฮานะครับพี่เตียงนี่ก็จะเป็นหัวเรือใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับพี่เตียงพี่จุกพี่นพดลเนี่ยนะครับพี่นพดลอยู่ไฟฟ้าพี่จุกนี่เพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างถูกที่สุดในอำเภอราศีบอกพี่จุก <laughs> ก็คือจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับเพิ่นก็มาซอยเป็นโตประสาน เวลาเข้าออกไปเฮ็ดงาน นะครับ เพราะนั้นถ้ามีปัญหาอย่างในช่วงนี้ในช่วงหนึ่งเดือนต่อไปนี่ก็เหมือนที่ผมฝากไว้ด้วยครับเด้อสามคนนี่เดี๋ยวถ้าไงเอาเบอร์โทรศัพท์เบอร์ยังให้พี่น้องไว้เพื่อเขามีอย่างเขาได้ประสานกันย้ำอีกที่หนึ่งบ่แม่นเฉพาะหน้างานตำรวจอีหยังก็ได้ที่พี่น้องคิดว่าตำรวจสามท่านนี่จะประสานในท่านใดท่านบอก นะครับ บ่แม่นมาคืนความสุข มาเพิ่มความสุขให้พอเชื่อว่าบ้านบึงหมอกเข้าความสุขเข้าหลายอยู่แล้ว นะครับเนาะก็ช่วงนี้ก็เหมือนที่เฮาหูกันนะครับว่าบ้านเมืองเฮากำลังปรับ สภาพให้ดีขึ้นอย่างเร่งด่วนนะครับก็หวังอยู่อย่างยิ่งว่าในโอกาสข้างหน้าพวกเฮาก็จะได้จะได้อยู่กันแบบม่วนๆนะครับอยู่กันแบบม่วนๆก็คืออยู่กันแบบสมัครสมานสามัคคีบ่มีสีเหลืองสีแดงบ่มีแข่งกีฬาสี นะครับมีแต่แข่งกีฬาถ้าจะแข่งกันยกไปเป็นที่อำเภอไปแข่งอยู่ในจังหวัดเลยนะครับ นะครับเนาะครับ ถ่ายนี่ก็คงบ่มีอย่างละครับอ้าวกิจกรรมอะไรต่อไปถ่ายรูปนะ
แวดล้อ
เอาถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็ที่หมายอยู่ตรงไหนเนี่ย ที่จะไปปลูก
กันปลูกป่า
อ่าถ้างั้น ครับ
ด้วยมือของชาวประชา คืนพื้นป่า ให้แก่แผ่น
ครับ เอาสั่นบอกเอาสั่นก็ได้
ปลูกต้นไม้ไว้ปราบมลพิษ
เอากดไลค์น้ำแดงมาดิ ไลค์แน่ไลค์
กดไลค์ครับหนึ่งสองสามกดไลค์ครับกดไลค์ยกโป้ขึ้นยกโป้
ใจ ไรไอ
อ่าทีนี้ทีนี้ฟังผู้กำกับนะถ้านับหนึ่งถึงสามถ้าถึงสามเลยเฮ้ยกมือสูงเลยเฮ้ย เอาแล้วกล้องครับถ่ายรูปเตรียมตัวนะ
ของเจ้าซ่า
หนึ่ง
แค่ที่เสียว
สอง สาม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวยังไม่หมดครับกล้องยังไม่หมด กล้องยังเยอะอยู่กล้องยังเยอะอยู่ รอรอเยอะอยู่เยอะอยู่ภาพจะมี
หนึ่ง สอง ที่ได้แล้วขอแรง
ช่วยแต้มสี สีอันชัยไล สีน้ำพระทัย แห่งพระภูมิพล ป่าถวายองค์พระภูธรปลูกป่าถาวรถวายเป็นราชพลี เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชแผ่บารมี ลุห้าสิบปี เป็นมงคลสมัย
กิ่งไม้ ให้แตกแขนง
ที่ใดแลงขอแรงเพื่อนไทย ช่วยแต้มสี สีอันชัยไล สีงามประไทย แห่งพระภูมิพล
เอาโทษเด้อใช่บ่ลูก
อ้าวกำนันมา
เพื่อชีวิต และสิ่งแวดล้อม พวกเราพร้อมใจ กันปลูกป่า อ่อนวาวเอาแต่แข็งอย่างเดียว ของชาวประชา คืนพื้นป่าให้แก่แผ่นดิน
ปลูกต้นไม้ไว้ปราบมลพิษ เพื่อชีวิตสมบูรณ์ทั่วถิ่น ได้หายใจไร้ไอมลทิน ชีวิตโสภินแผ่นดินโสภี ปลูกป่าถวายองค์พระภูธรปลูกป่าถาวรถวายเป็นราชพลี เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชแผ่บารมี ลูกห้าสิบปี เป็นมงคลสมัย
ปักกิ่งไม้ ให้แตกแขนง ที่ได้แลงขอแรงเพื่อนไทย
ช่วยแต้มสีสีอันชัยไหล สีน้ำพระทัยแห่งพระภูมิพล
เอาให้ลูกเคย
เอาอีกจังลูกเนี่ยดิ
เอาตำรวจนี่แหละ นี่เด้ลูกเคย เคยเจ้าอยู่ใส่ของ หลานก็ได้ตัวเนาะ
ไม่ได้ขึ้นนะครับพ่อนะเออได้ลูกเจ้าได้
ป่าถวายองค์พระภูธร
ได้แท้เนี่ย
ป่าถาวร
ได้แท้ละค่ะ
ราชพลี
ใช่ก็ไม่ได้ได้แน่ด้วย
ทรงครองราชแผ่บารมี ห้าสิบปี เป็นมงคลสมัย
กิ่งไม้ ให้แตกแขนง
ที่ใดแรงขอแรงเพื่อนไทย ช่วยแต้มสีสีอันชัยไหล สีน้ำพระทัยแห่งพระภูมิพล
เดี๋ยวหลังผมจะเอาต้นไม้ใหญ่มาปลูกอยู่วัด
เอา
คุณอยู่โรงพักนั่นแหละมันหลายโพด มันปลูกทีแล้วมันบ่ขึ้น
มันแน่นโพด
มันแน่นโพดมันแน่น
ต้นนี้ภาพเคลื่อนไหวครับ
เดี๋ยวเราไปเอาของเราที่หน่วยเรา
คุณค่ะ
ปลูกต้นไม้ไว้ปราบมลพิษ เพื่อชีวิตสมบูรณ์ทั่วถิ่น ได้หายใจ ไร้ไอมลทิน ชีวิตโสภินแผ่นดินโสภี ถวายองค์พระภูธร ปลูกป่าถาวรถวายเป็นราชพลี เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชแผ่บารมี ลุกห้าสิบปี เป็นมงคลสมัย
ได้แล้ว
กิ่งไม้ ให้แตกแขนง ที่ใดแล
พันตำรวจโทประเสริฐแฟงคล้าย รองผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรราษีไศล
ช่วยแต้มสี
กำลังปลูกต้นไม้
อันชัย
ที่บ้านบึงหมอก อำเภอราศีไศล
สีงามพระไทย แห่งพระภูมิพล
อันนี้มันบ่ตายวะเนี่ย
ป่าถวายองค์พระภูธร ปลูกป่าถาวรถวายเป็นราชพลี เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชแผ่บารมี ยุคห้าสิบปี เป็นมงคลสมัย
กิ่งไม้ให้แตกแขนง
ที่ใดแลงขอแรงเพื่อนไทย ช่วยแต้มสีสีอันชัยไล สีงามพระไทย แห่งพระภูมิพล
เอาเร็วเอาเร็ว เอาไปปลูกให้มันหมดลูก
ถวายเป็นราชพลี
ไปเอ้ยนั่นนั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยนั่นนั่นนั่น
เอานี่ช่วยช่วยกันหน่อย
เอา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 
ไป
ได้แล้วเรา
ที่ใดแล้วขอแรง
แต่ว่าคือคือคือ
เอาเอาต้นเอาทั้งหมดเลยลูก
ไปถามลุงพอแต่เรา
เอาทั้งหมดเอาลงมาปลูก
ขนาดไม่นาสามยังเอาอยู่ผม
สีน้ำพระทัยแห่งพระภู
น้ำก็เบิด
ได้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 ที่ยังเดียวนั่นบอกเลยมา ครับ เอาดำนั่นโรงเรียน ได้ได้
เอามันมันตีโรงเรียนแต่ว่าบาทมันเป็นของชุมชน
ปลูกป่าถวายองค์พระ ปลูกป่าถาวรถวายเป็นราชพลี เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชแผ่บารมี ลุห้าสิบปี เป็นมงคลสมัย ปักกิ่งไม้ให้แตกแขนง ที่ใดแลงขอแรงเพื่อนไทย ช่วยแต้มสีสีอันใช้ไหล สีน้ำพระทัย แห่งพระภูมิพล